เปิดเส้นทางความรักอ๋อม อรรคพันธ์ ดาเรีย จนถึงวันจากลาที่หลายคนยังไม่เคยรู้ เต็มไปด้วยความโศกเศร้าจริงๆสำหรับการจากไปของพระเอกหนุ่มผู้ล่วงลับอ๋อม อรรคพันธ์ที่จากไปอย่างกระทันหันในวัย 39 ปี หลังรักษาตัวมานานกว่า 2 ปี ซึ่งอ๋อม อรรคพันธ์นั้นมีแต่คนรักจริงๆ ซึ่งนอกจากคนในครอบครัวของอ๋อม อรรคพันธ์ทั้งพ่อแม่และน้องสาว ที่หลายคนรู้จักนั้นก็มีชื่อของดาเรียสาวฝรั่งผมบลอนด์ที่ถูกจับตามองเป็นอย่างมาก เพราะก่อนหน้านี้ไม่มีใครรู้มาก่อนว่าอ๋อม อรรคพันธ์นั้นมีภรรยาแล้ว สำหรับภาพที่เห็นตลอดในงานสวดพระอภิธรรมศพของอ๋อม อรรคพันธ์ที่มีดาเรียเชฟรุกอยู่เคียงข้างครอบครัวนมาศและเห็นถึงความสนิทของดาเรียกับครอบครัวอ๋อม และเรื่องราวความรักของอ๋อม อรรคพันธ์และดาเรียเชฟลุกที่เพิ่งถูกเปิดเผยออกมาว่าความรักที่งดงามของทั้งคู่นั้นเริ่มต้นเมื่อราวปี 2563 และดำเนินมาอย่างยาวนานกว่า 4 ปี ก่อนที่อ๋อมจะป่วยหนักด้วยโรคมะเร็งกล้ามเนื้อหัวใจในปี 2565 ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาดาเรียได้อยู่เคียงข้างอ๋อมเสมอมา เป็นกำลังใจที่สำคัญและคอยดูแลอย่างใกล้ชิด แม้สถานะความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะไม่เคยเปิดเผยอย่างเป็นทางการ แต่ในช่วงเวลาสุดท้ายดาเรียก็ได้แสดงให้เห็นถึงความรัก และความผูกพันที่มีต่ออ๋อมอย่างชัดเจน โดยทำหน้าที่เป็นเจ้าภาพในการจัดงานบำเพ็ญกุศลให้กับสามีที่รัก